จี้พลอยไพลินครับ จี้พลอยไพลินเม็ดนี้ ร้อยด้านหลังนะครับ ทำด้วยเงินชุบทองคำขาว ที่ตัวอย่าง จี้พลอยไพลิน ทำด้วยเงินชุบทองคำขาวครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจ เจมส์จันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ เครื่องประดับที่ ประกอบด้วยเงินแท้ แล้วก็ชุบทองคำขาว โชว์พลอยเต็มๆนะครับ เม็ดนี้โชว์พลอยรูปหัวใจเจาะเต็มๆเลย โดยเจ เจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรี